ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนายปอน อย่าลืมกดไลค์เหมือนมาขอบสนามขอบสนาม ก็นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น map ตามเคยนะ ก็มาจากน้องมังกืออีกเช่นเคยครับผม มังกือนะมังกือผมอืมสวัสดีครับ นี่คือ map ผจญภัยสุดเกรียนสองก็จากน้องมังกือนะส่งมา จะไม่ให้เกรียน เป็นครั้งที่สอง กดเพื่อเล่น ภาคสอง โอ้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ออกได้อยู่นะ ไม่ใช่นะ รอบนี้เราจะไม่เกรียนแล้วก็แล้วกันนะผม สอง อะไรวะ ไม่มีคำใบ้เลยนะ ผมว่าต้องมีปุ่มอ่ะ อ๋อ มีให้เหยียบ ผมก็เออ เลือก เลือกสักอัน โอ้โห จะเลือกสักอันนี้ผมคงโดดลงไปตายแน่เลยอะ โอเค โดดได้อยู่นะ ตรงนี้มีป้ายวะ ตรงนี้ก็มีป้ายวะ เฮ้ย เอาจริงเนี่ย ทุกอันมี เฮ้ย ทุกอันมีครับผม ผมต้อง set spawn world ไหม ผมว่าต้องต้องเซตแล้วล่ะ เพราะว่าต้องตายแน่ๆเลย set world spawn นะ W O R L D นี่หว่า ผมว่าผมตายว่ะครับ ผมขอเลือกอันสุดท้ายกัน ผมว่าละ ผมว่าละ โอเค เลือกซ่านนี่ เอ้ยแต่ผ่านว่ะ มีคำถามด้วย เพศอะไร เลสเบี้ยน เกย์ มันรอให้ผมตอบเกย์พวกนี้ อันนี้ป่ะผ่าน ไม่ผ่านว่ะ ผมว่ามันมันล่อให้ผมตอบเกย์แน่เลยพวกนี้เนี่ย เมื่อกี้เข้าตอนนี้ใช่ไหม แต่ผมตอบเกย์ผมว่าผ่านว่ะ นั่นไง ไอ้มังกือ นะ บอกแล้วให้เป็นเกย์ จากภาคแรกผมขอ ผมบอกว่าพี่ต้องเป็นเกย์ต่อไป ภาคแรกผมบอกแล้วให้พี่เป็นเกย์ อ๋อ อันนี้คำเดิมนะ คำเดิม อืม พี่ชอบสีอะไร ม่วง แดง เขียว น้ำเงินผมชอบสีเขียวนะ แต่ยังไงมันก็รอให้ผมตอบสีม่วงว่ะ นั่นไง โอ้รู้สึกถึงความแหลกครับท่านผู้ชม เพราะสีม่วงเป็นของเกย์ เอ้ยผมแหลกว่ะ โอ้ผมไม่ไหวละผมขอปรับ peaceful แล้วกันนะ นะครับน้องมังมังกรคือผมแหลกมากครับตอนเนี้ย คือผมรู้ว่ามันมี monster ครับผมแต่ว่า คือน่าจะให้ผมบู๊แหละแต่ว่าผมไม่ไหวแล้วจริงๆ โอเค นะฮะลื่นขึ้นเลย จังหวะนี้ เพราะเป็นสีม่วงของอเบะนะผม บทลงโทษที่พี่โกง ด่านยากของภาคแรก ผมโกงไปแล้วแล้วแบบเมื่อกี้มันแหลกมากด้วยนะผม เมื่อกี้มันแหลกมากจริงๆนะโอ้โหดูดิ โอ้โหเอาสองอันสองอันก็ได้จริงๆอ่ะ โอ้โหดูดิ ก็จะฆ่าผมเลยอ่ะ คือผมผมไม่ไหวจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้มันแหลกมากเลย เครื่องผมรับไม่ได้อ่ะจริงๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องเขาทำมาดีครับผม ไม่ได้มีที่ผมโกงยกเว้นไอ้ตรงแรกๆเลยนะผมโกงได้ โอเค โอเคโอเค นี่ทางนี้ไม่ใช่วะ แต่น้องเขาทำดีขึ้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีบูมตอนสุดท้ายเหมือนเดิมแต่ว่าน่าจะเยอะกว่าเดิมนะ <laughs> รู้สึกว่า เดี๋ยวก่อน จึ๊บจึ๊บ โอเคถึงแล้ว ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผม ด่านนี้จะสุ่มว่าจะได้ อะไร มีทั้งดีและร้ายเฮ้ยมีแบดเอ็นกะ เดี๋ยวผมขอแน่นอนฮะต้องทับเวอร์สปาว เซต ดับเบิลยู โอ อาร์ เว้ย สปาว โอเค เพราะว่าผมไม่รอดแน่เลย เฮ้ยไม่แบบจบแบบดีจบแบบ bad end จบแบบ good end ก็มีเงี้ยกดเจอแบบดีๆ โอเคผมว่าต้องโดดว่ะ เฮ้ย อ๋อมีทั้งดีมีทั้งร้ายโอเค ชม map จบขอให้สนุกกับ สร้างโดยมังกร ชมเบยชมอะไรวะ ชม map ชม map ทำไมท่าน อ๋อแบบดู map ข้างๆอะไรประมาณนั้นแล้วตรงนี้ล่ะ ก็ ผมว่าละ คุณหลอกดาวคุณหลอกดาว แม้จะเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ว่าชุดเกราะที่คุณให้ผมมานี่มัน ถึกเกินนะ <laughs> ถึกเกินไปนะ อ๋อไม่ใช่สิผมปรับเป็น peaceful นี่นะ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวรอบหน้าบอกเลยนะครับว่าให้ปรับเป็นอะไร แต่ว่าเมื่อกี้ผมแหลกมากจริงขออภัยด้วย เพราะว่าเมื่อกี้มันแหลกมากจริงนะ ตอนสู้กับ monster น่ะ แต่ตอนสู้กับ monster เดี๋ยวผมปิดแล้วก็เปิดใหม่ก็ได้นะทั้งนั้นนะ โอเคก็ผมคิดว่าถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่านสำหรับ ที เอ็น ที เพิ่มขึ้นนะ ชอบอยู่ชอบอยู่ แล้วก็แบบไม่ได้เจาะจงที่แบบจะตูมเลยนะ ก็มาชม map ทางนู้นก็ไม่มีอะไร แต่ว่าชมทางนี้ก็ บูมนะอะไรประมาณนั้นเลย ก็ ผมให้ผ่านนะผมก็ใช้ได้เลยนะแบบนี้ ก็ขอบคุณน้องมังกรนะที่สร้าง map มาให้แล้วก็เละเลย ก็คลิปนี้ผมคงต้อง ขอตัวลากันไปก่อนครับสำหรับใครชอบใจก็อย่าลืม ไลค์ subscribe นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ